ถึงแล้วครับที่บ้านเด็กอ่อนรังสิตอยู่ที่คลอง5ประมาณ
บอกไปดิกูถึงแล้วกูมาถึงแล้วผมถึงแล้วผมถึงแล้ว
30 กูมาถึงแล้วกูมาถึงแล้ว
30 วา
30
ไม่ทราบว่าบ้านเอ้ยไม่ทราบว่าบ้านเกิดคุณหรือเปล่า
ยังไม่ออกจากโรงเรียนเลย ผมจำได้ตอนเด็กก็เคยมาหรืออาจจะอยู่เลยก็ได้นะ
อ๋อจริงเหรอเฮ้ยบ้านเดียวกัน
จริง
เอา
มึงด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงป่ะล่ะ
กูจำได้มึงชื่อ
กูจำได้มึงเคยไปขี้แถว นั้นใช่ไหม
จำได้ตอนเด็กๆมึงไม่ชิงช้าแล้วมึงตกกูจำได้กูเป็นคนถีบมึงลง
อ๋อมึงนี่เอง
อ้าว
เอาคัด
ไปวัดเฉยหน่อย
ฮะ
นี่ขยะเนี่ยเฉยหน่อยกูจะ
ถือไว้ทำไม
ผู้ชายไปช่วยยกของหน่อยผู้ชายช่วยยกของ